ประโยชน์ของน้ำตะไคร้ ประโยชน์หลักของน้ำตะไคร้ 1. ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ น้ำตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยลดอาการแน่นท้อง 2. ขับปัสสาวะ ขับสารพิษ ดีท็อกซ์ มีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะ ทำให้ร่างกายขับของเสียได้ดีขึ้น 3. ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ส่งผลให้ความดันลดลง 4. ต้านการอักเสบและฆ่าเชื้อ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยต้านแบคทีเรียบางชนิด 5. ลดไขมันในเลือด มีงานวิจัยบางชิ้นพบว่า ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ 6. ผ่อนคลาย ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น กลิ่นหอมของตะไคร้มีฤทธิ์สงบประสาท ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย 7. บำรุงผิวพรรณและเส้นผม มีวิตามินและแร่ธาตุที่ดีต่อสุขภาพผิว 8. ลดกลิ่นตัว ช่วยขับเหงื่อ และลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ วิธีทำน้ำตะไคร้แบบง่าย 1. นำตะไคร้สด 3-4 ต้น ล้างสะอาด ทุบพอแตก 2. ต้มกับน้ำเปล่า 1 ลิตร ประมาณ 10-15 นาที 3. เติมน้ำผึ้งหรือน้ำตาลเล็กน้อย ถ้าชอบหวาน 4. ดื่มขณะอุ่น หรือแช่เย็นก็สดชื่น ข้อควรระวัง ผู้ป่วยโรคไต หรือหญิงตั้งครรภ์ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มเป็นประจำ ดื่มแต่พอดี ไม่เกิน 1-2 แก้วต่อวัน สูตรเครื่องดื่มน้ำตะไคร้แบบเย็นหรือร้อน วัตถุดิบสำหรับ 3-4 แก้ว ตะไคร้สด 4-5 ต้น น้ำเปล่า 1 ลิตร น้ำผึ้งหรือน้ำตาลทรายอามชอบ น้ำมะนาว ถ้าต้องการรสเปรี้ยวเล็กน้อย เกลือเล็กน้อย เพิ่มรสกลมกล่อม ใบเตย เสริมกลิ่นหอม จะเลือกใส่หรือไม่ก็ได้ น้ำแข็งสำหรับแบบเย็น วิธีทำ 1. เตรียมตะไคร้ ล้างให้สะอาด หั่นเป็นท่อน แล้วทุบพอแตกเพื่อให้กลิ่นออก 2. ต้มน้ำในหม้อจนเดือด ใส่ตะไคร้และใบเตยถ้ามี ลงไป ต้มต่อประมาณ 10-15 นาที 3. กรอง ปิดไฟแล้ว กรองเอาแต่น้ำ พักให้เย็น 4. ปรุงรส ใส่น้ำผึ้ง น้ำตาล และเกลืออามชอบคนให้ละลาย จะเติมน้ำมะนาวเล็กน้อยก็ได้ 5. เสิร์ฟแบบร้อน เทใส่แก้ว เสิร์ฟทันที แบบเย็น เทใส่แก้วน้ำแข็ง สดชื่นมาก เคล็ดลับ ตะไคร้แห้งก็ใช้ได้ แต่ต้องแช่น้ำก่อนต้ม เก็บในตู้เย็นได้นาน 2-3 วัน ดื่มวันละ 1-2 แก้วเพื่อสุขภาพ ไม่ควรดื่มมากเกินไป